วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง คุณสมบัติของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง และลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้ง พร้อมหลักฐานที่ใช้แสดงตนในการลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี จากคำถามที่ว่า ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี ผู้มีสิทธิเลือกตั้งต้องมีคุณสมบัติและต้องเป็นบุคคลที่ไม่มีลักษณะต้องห้ามอย่างไร พร้อมทั้งหลักฐานที่ใช้แสดงตนในการลงคะแนนเลือกตั้ง สามารถใช้อะไรได้บ้างในการเลือกตั้งเทศบาล ในเรื่องนี้ขอตอบว่า คุณสมบัติของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี ประชาชนจะสามารถใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งได้ ต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง ต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี จึงจะเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ดังนั้น เมื่อกำหนดให้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันเลือกตั้ง บุคคลที่ได้สัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติที่มีการเลือกตั้ง ต้องได้สัญชาติไทยก่อนวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันเลือกตั้ง ดังนั้น เมื่อกำหนดให้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันเลือกตั้ง ผู้มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันเลือกตั้ง ต้องเป็นผู้ที่เกิดก่อนวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ สาม ต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีนับถึงวันเลือกตั้ง จึงจะเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ดังนั้น เมื่อกำหนดให้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันเลือกตั้ง บุคคลที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งที่มีสิทธิเลือกตั้ง ต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั้นก่อนวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ และคุณสมบัติอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด ลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้ง บุคคลที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ ในวันเลือกตั้งเป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้ง เป็นภิกษุ สามเณร นักพรต หรือนักบวช อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ไม่ว่าคดีนั้นจะถึงที่สุดแล้วหรือไม่ ต้องคุมขังอยู่โดยหมายของศาล หรือโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ มีลักษณะอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด หลักฐานที่ใช้แสดงตนในการลงคะแนนเลือกตั้ง บัตรประจำตัวประชาชน บัตรที่หมดอายุก็ใช้ได้ บัตรหรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการ หรือหน่วยงานของรัฐออกให้ ที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชน ต้องเป็นบัตรที่ไม่หมดอายุ เช่น บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใบขับขี่ หนังสือเดินทาง หลักฐานภาพอิเล็กทรอนิกส์ที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันของหน่วยงานของรัฐตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ เช่น บัตรประจำตัวประชาชนอิเล็กทรอนิกส์ ใบอนุญาตขับขี่อิเล็กทรอนิกส์ และบัตรประจำตัวคนพิการอิเล็กทรอนิกส์ และพบกับ กกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ